สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับแอดตองอีกแล้วนะฮะ ก็ผมก็จะมาด้วยเว็บของ 123bet.company นะครับก็มาด้วยทุน 1,000 นิดๆนะครับ 1,057 บาทนะฮะผมก็จะมาเล่นด้วยค่ายของ ct855 นะครับ ค่ายนี้เครดิตปรับรวดเร็วมากเลยนะฮะ วันนี้ผมก็จะขอดูห้องคร่าวๆนะครับห้องที่มันน่าเล่นนะฮะ อย่างเช่นห้องนี้นะครับ ห้อง speed นะครับ speed ห้องนี้นะฮะ อย่างไม้นี้ขอดูไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะฮะ จะดูทั้ง ARC B ARC P นะครับ ว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะฮะ ไม้นี้ออกแดงนะครับ ไม้นี้แดงนะครับ ดู ARC B ARC P แล้วก็ผมจะไปที่แดงนะครับ 300 นะฮะ จะเป็น3ตัดนะครับ RB RP ก็จะเป็นดูเค้าไพ่อนาคตนะครับ โอ้โหปอก8ครับปอก8สวยครับ โอเค ไม้ต่อไปนะครับ BRP นะฮะผมจะไปที่น้ำเงินนะครับ3ตัดนะครับ แปะเสมอไว้ด้วยนะฮะ เค้าไพ่สวยๆเนี่ย มันชอบเสมอก็มีนะฮะ3แล้วก็เสมอนะครับ มา โอ้ยเรา2แต้ม มัน6ขอแต้มหน่อย เสมอได้เสมออีกครับโอ้โห ได้เสมอมานะฮะ800นะครับ สวยเลยครับ800นะครับ โอเค กำไรมา 2,000 แล้วนะครับตอนนี้ ไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมครับ เสมอแล้วชอบเปลี่ยนสีนะฮะ บางทีมันก็อาจจะออกเสมอซ้ำก็ได้นะครับก็มีเหมือนกันโอ้โหปอก8สวยครับ มันปอก7กำไรมาตอนนี้ก็ 1,400 แล้วนะฮะดู ARC B นะครับ ดูว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะฮะ ไปเลยครับ <coughs> เล่นตามเค้าไพ่ไปเลยนะฮะ แต่ไม้นี้ก็อาจจะเป็นปิงปองได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเกาะกลุ่มไปนะครับ3ตัดนะครับ6แต้มเย็นแล้วแหละ มันแค่2นะครับ บอร์ดนะฮะโอ้สวยงามครับ สวยงามเลยนะฮะ เค้าไพ่3ตัดแน่นอนครับแบบนี้นะฮะผมจะไปที่น้ำเงินนะครับ สวยๆเลยครับ จัดไป800เลยครับมั่นใจครับไม้นี้ มั่นใจสุดๆครับ อย่างน้อยเราก็ได้กำไรแล้วครับ1,000นะฮะ มา6แต้มอีกแล้วเย็นสบาย6แต้มเย็นสบายเย็นสบายไหม เย็น โค้งไปอีก โอ้โหสวยครับเค้าไพ่สวยมาก กินนิ่มๆนะครับ โอ้โหบวกมา 3,600 แล้วนะฮะ โอเคผมก็จะไปที่แดงนะครับตามเค้าไพ่ไปเลย เลือกห้องดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ห้องสวยก็ไปที่ห้องสวยนะฮะ อย่าไปเล่นที่ห้องขี้เหร่นะครับ <coughs> ตอนนี้เค้าไพ่สวยมาก แต่ว่าได้แล้วก็ต้องถอนนะครับ โอ้ยเรา2แต้ม โอ้เราแต้มเดียวโอเค มันไม่ตัดนะครับ มันไม่ตัดนะฮะ ไม้นี้ผมจะตามไปที่ น้ำเงินครับ หนักๆไปเลยทบไปเลย ตามมังกรไปครับ ในเมื่ออยากให้เป็นมังกรเราก็ตามมังกรไปโดยการอ่านเค้าไพ่นะฮะ ส่วนใหญ่วิธีการที่ผมจะนำเล่นก็อ่านตามเค้าไพ่เอาครับ น้อยๆไว้5แต้ม มัน4แต้มสวยครับ สุดยอดแล้วฮะ ไม้นี้เนี่ยผมจะขอ ตัดมังกรดีกว่าครับไปสัก200พอครับ อยากตัดหางมังกรนะฮะมันจะยาวเกินไปละ มาดูว่าหางจะขาดไหม เรามาฝั่งเดียวเลยนะครับ โอ้โหมันปอกเก้านะครับ โอ้โหชนครับโอ้โหรอดนะครับ เสมอนะครับ ลืมติดเสมอไว้นะฮะ เสียดายนะครับไม้นี้ โอเค ผมขอ ถอนดีกว่านะครับ ผิดแค่ไม้เดียวเองนะฮะสุดยอดเลยครับ โอเค ไป ผิดแค่ไม้เดียวถูก1 2 3ถูก6ไม้ติดครับอ๋อไม่ใช่6ไม้ติดนะฮะ ถูก6ไม้นะครับรวมเสมอไปด้วยนะฮะ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นหรือกลุ่มแชร์เทคนิคก็สามารถแอดมาสอบถามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ ก็กลุ่มแชร์เทคนิคอย่างเงี้ยครับก็สมาชิกตอนนี้ก็ 3,000 คนแล้วนะฮะอยู่ใน Facebook นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้มี เทคนิคใหม่ๆมาให้ดูกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้ก็ผมขอพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ